True ห้าจี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แทค
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศกับ TNN Earth กันนะคะ บ้านเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ ปัจจัยสำคัญก็มาจากร่องมรสุมนะคะ ที่ตอนนี้พาดผ่านอยู่บริเวณตอนบนของภาคเหนือและลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนบนนะคะ และในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ ก็จะมีปัจจัยเพิ่มฝนเข้ามาอีกนะคะ นั่นคือจะมีลมตะวันออกค่ะ พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ประกอบกับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ตอนนี้ก็ยังพัดปกคลุมบ้านเราอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ประเทศไทยยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักเป็นพิเศษ ก็คือพื้นที่ที่อยู่ใกล้แนวร่องมรสุม อย่างทางภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนค่ะ รวมถึงด้านรับลมมรสุมอย่างทางภาคตะวันออกด้วยนะคะ ในขณะที่ทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่างช่วงนี้ก็อาจจะมีกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะส่วนเรื่องของพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นช่วงนี้ไปกองรวมกันอยู่แถวแถวญี่ปุ่นนะคะ อยู่ห่างจากประเทศไทยมากค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ส่งผลกระทบต่อบ้านเราอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าใครจะเดินทางไปญี่ปุ่นในช่วงนี้ก็อย่าลืมตรวจสอบเที่ยวบินและสภาพอากาศก่อนการเดินทางนะคะ ทีนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มที่ภาคเหนือค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบสี่ องศา มีฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากตกหนักทางตอนบนของภาค และเตือนช่วงนี้ควรงดการท่องเที่ยวบริเวณถ้ำและน้ำตกไปก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ ส่วนทางภาคอีสาน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบห้า องศา มีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากตกหนักทางตอนบนของภาคเช่นกัน ภาคกลางอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบหก องศา มีฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ขณะที่ภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบห้า องศา มีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ทะเลช่วงนี้คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จุดที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตร ส่วนทางภาคใต้ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบหก องศา มีฝนร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ช่วงนี้คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตร และปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบห้า องศา มีฝนร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากตกในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ และจากสภาพอากาศในบ้านเราไปดูผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่ระยะหลังดูเหมือนว่าจะน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันกับคุณสุหัชชาค่ะ
ภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นนะคะทำให้บรรดานักวิทยาศาสตร์ต่างเป็นกังวลค่ะ ว่าหลายพื้นที่บนโลกใบนี้อาจถูกน้ำท่วม และหาดทรายในหลายประเทศอาจจะจมหายไป ด้านนักวิทยาศาสตร์จากหน่วยงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกขององค์การสหประชาชาติ ได้ประเมินว่าระดับน้ำทะเลทั่วโลกจะสูงขึ้น แปดถึงยี่สิบเก้า เซนติเมตร ภายในปี สองพันสามสิบ และอาจเพิ่มสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตร ภายในปี สองพันเจ็ดสิบ เนื่องจากโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ธารน้ำแข็งบนภูเขาหลายแห่งบนโลกละลาย และน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็จะส่งผลให้หาดทรายมากกว่า หนึ่งในสาม ของโลก จมหายไปภายในปี สองพันหนึ่งร้อย ได้ค่ะ งานวิจัยระบุว่าออสเตรเลียจะได้รับผลกระทบหนักที่สุด เพราะว่าเป็นประเทศที่มีแนวชายฝั่งที่มีหาดทรายยาว ซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจถูกคลื่นซัดหายไปจนหมดสิ้นภายในอีก แปดสิบ ปีข้างหน้านอกจากนี้ยังมีประเทศที่มีความเสี่ยงจะได้รับผลกระทบแบบเดียวกัน นั่นคือที่แคนาดา ชิลี สหรัฐ เม็กซิโก จีน รัสเซีย อาร์เจนตินา อินเดีย และบราซิล โดยปกติแล้วหาดทรายจะช่วยทำหน้าที่เป็นด่านแรกในการป้องกันพายุชายฝั่ง ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีหาดทรายความเสียหายก็อาจจะมีมากกว่านี้ สำหรับประเทศไทยก็ถูกประเมินว่ามีความเสี่ยงเช่นกันนะคะ มีการคาดการณ์ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กรุงเทพอาจจะถูกน้ำท่วมค่ะ เพราะว่าคาดการณ์ว่าระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น สิบห้า เซนติเมตร ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ
ปิดท้าย TNN Earth วันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูผลงานศิลปะม้าน้ำยักษ์ที่ทำจากดอกไม้ที่ประเทศโคลอมเบียกันค่ะ ห้างสรรพสินค้าซาตาเฟ่ในเมืองเมเดยินประเทศโคลอมเบีย ได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะม้าน้ำยักษ์บนลานกว้างกลางห้างกว่า แปดร้อย ตารางเมตร โดยใช้ดอกไม้ประกอบผลงานศิลปะนี้ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอก และใช้ต้นไม้ประดับอีกกว่า สองหมื่นห้าพัน ต้น โดยม้าน้ำตัวนี้มีความสูงถึง สิบเอ็ด เมตรค่ะ นับเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานเทศกาลดอกไม้ประจำปีครั้งที่ สิบสาม เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม และเห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิตทางทะเลมากขึ้น ซึ่งก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ
Totalmente cambia el chip porque es eh, algo donde uno en la casa o en la calle.
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศที่เกิดขึ้นทั้งในและต่างประเทศได้ ผ่านทาง Facebook Fanpage TNN Earth และอีกหลากหลายช่องทางข้างล่างนี้นะคะ และนี่คือทั้งหมดของ TNN Earth ในวันนี้ค่ะ ติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ